มีนาว สวัสดีค่ะทุกคั
สวัสดีคร บ
นเจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะ
กับนิว
กับช่องมีนาวนะคะ มาแล้วค่ะวันนี้พบกับเมนูส้มตำปลาหมึกไข่นะคะ วันนี้โมอยากกินมากนะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้ว อันนี้เราอะไรล่ะเนี่ย ลูกชิ้นหรืออะไรคะน้องนิว
เป็นไรหรอ
อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์ย่างนะ หอยเชลล์ย่างเนยนะคะ นี่เสียบมาเป็นไม้ลูกชิ้นแบบนี้
เหมือนดังโง่เลย
คนละไม้ <laughs> แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็เพื่อนซีมีอันนี้กับ
เพื่อนซีแล้วก็มีอันนี้ด้วย
<laughs>
วันนี้มาแบบน่าจะใช้ได้หลายคลิปอยู่นะคะ เป็นที่คาดผมเนาะ
แต่ว่ามองไม่เห็น
นี่ไง แล้วก็อาจจะเป็นสีแร่ๆ หรือว่าภาษากลางเป็นสีดำๆอ่ะ โมใส่มะกอกไปด้วย รสชาติก็คือถ้าจินตนาการมันจะมันก็จะออกเป็นประมาณแบบรสชาติลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย สดน้ำสิน้องเนียวว่ามันจะเป็นอย่างไรคะน้อง
สดน้ำเพื่อเปิดลิ้น
มีขนมจีนด้วยนะทุกคน
อืมเผ็ดอยู่นะเนี่ย มันจะเป็นส้มตำที่มีกลิ่นของปลาหมึกอ่ะเป็นปลาหมึกอะไรนะ
ปลาหมึกไข่ปลาหมึกไข่นึ่งนะ
อืม
เป็นนึ่ง
หืมแซ่บอ่ะ
แซ่บไหม
เยี่ยมไปเลยอะ
ขอบคุณค่ะ น้องนิว
ขอบคุณทำไมเยอะ
ก็ตีชงเขาแซ่บ
ชมอาหารแล้วคือแบบสีนัวมากอ่ะ
อ๋อ เขาจะใช้มือ
สีแบบไม่ได้ออกกล้องคือแบบนัวน่ากินมาก
อันนี้ก็จะเป็นผัก น่าจะเป็นเขาบอกว่าเป็นต้นอ่อนผักบุ้งนะทุกคน โมก็เพิ่งเคยกินเหมือนกัน มาดูสิ
อืม โห หืม
หมึกไข่ คำใหญ่
อร่อย
ๆ อืม อืม แซ่บ ซดน้ำด้วย
อร่อยจริงอ่ะ
น้ำนัวมาก อืม
อืม
อร่อยไหมคะน้อง
มันเป็นปลาหมึก ไข่ย่างใช่ไหม
นึ่ง
นึ่งเหรอ ดีมากเลยนะแบบส้มตำได้รสปลาหมึกแบบ
หอมอ่ะไม่คาว
เอออร่อยอ่ะ เข้ากันมากอ่ะมันเหมือนแบบเวลาที่เธอทำส้มตำปลาหมึกทุกทีอ่ะมันไม่ได้กลิ่นปลาหมึกขนาดเนี้ย
นะ
อาจจะเป็นเพราะไอเนี้ยมันเป็นปลาหมึกไข่ด้วยดูดิมันดูแบบเยิ้มๆอ่ะนะ อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย หมึกก็จะมีแบบหนึบหนึบมันมัน
อืมไข่
แล้วตุ๋ยชอบกินหมึกด้วย หมึกไข่ใช่ไหมไข่หมึก
อืมใช่
อืม แซ่บมาก แซ่บนัวคัก นัวแน่ อืม อืม รังหก หอย หอยเชลล์
จะเข้ากับส้มตำไหม
ไม่รู้
เขาว่าเข้านะ
อืมลูกชิ้นอ่ะ เขาเอาลูกชิ้นมาให้เราเนี่ย ซดน้ำตาม
อืม ลูกชิ้นปลา
เนาะ แต่ก็หอยนั่นแหละทุกคน
อืม
แต่มันแบบคล้ายๆ texture
ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้ย่างเนยอ่ะย่างปกติอ่ะเขาว่าเข้ากว่า เพราะ
อาจจะได้กลิ่นหอยมากกว่า
เพราะว่าเนยมันจะแบบมีความหวานของเนยแล้วมันแบบ ไม่ค่อยเข้ากับส้มตำ
อืม อร่อยมาก
อืม
กินไม่คุยกับทุกคนเลย เผ็ดแซ่บ
แล้วเขากัดวันนี้ได้ไหม
อืมของปลอมอร่อยมากทุกคนอยากให้มากินด้วยกันเผ็ดแต่ทนได้ใช่ไหม
อืม
ไข่
ถึงช่วงนั่งคุยไปเรื่อยกัน
อืม
แล้วขายเสื้อไลฟ์สดอ่ะเป็นอย่างไรบ้างเลยน้อง
เรื่อยๆนะด้วยความที่เพิ่งเปิดแรกๆอะเนาะมันก็ยังไม่ได้ขายดีเท่าไหร่แต่ก็มีคนมาอุดหนุนนะก็ต้องแบบขอบคุณ เอฟ ซี บางทีตามไปดูอย่างเงี้ยช่วยไลค์ช่วยแชร์อะไรเงี้ยขอบคุณมากแล้วก็มีมาอุดหนุนโมเหมือนกันนะแต่ว่ารับรองถ้าเอาไปแล้วไม่ผิดหวัง
เพราะว่า
ของเขาดี
แล้วเหนื่อยไหมคะ
ก็มันเหนื่อยปนความสนุกอะ
เอ้ย
จริง
อยากจะเป็นอาอายุอายุน้อยร้อยล้านเหรอ
ร้อยบาทไปก่อนตอนเนี้ย
เอ้ยอยากจะทำธุรกิจนู่นธุรกิจนี่ใช่ไหมเถ้าแก่โมอ่ะ
มาดามโมแล้วกันเรียกสั้นๆ
เออ
ป้าตียังไม่อยากเป็นนักธุรกิจร้อยล้านร้อยร้อยนี่แบบเขาเลยหรือไงไม่เป็น
เขามีเส้นทางของเขาเองแล้วโมอ่ะอยากเป็นเขาเรียกมาดามโมเหรอวันนี้ตื่นมามาบอกนิวอยากจะขายนู่นขายนี่ใช่ไหมขายตะบงตะบูขายเครื่องสำอางก็ค่อยๆทำไปนะถ้ารุ่งหรือล่มหรือเป็นไงเดี๋ยวจะคอยมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังเนาะ
อืม ใช่
แต่ว่าการทำธุรกิจที่ดีอ่ะเราอ่ะควรจะเอาเงินเย็นไปทำนะแบบว่าเราอ่ะมีรายได้หลักอยู่แล้วแล้วสิ่งที่เราทำอ่ะมันเป็นช่องทางเสริมเงินที่เสียไปตรงเนี้ยคือถ้ามันเจ๊งอะก็คือสามารถเสียได้โดยชีวิตประจำวัน
ไม่คาดหวัง
ไม่เดือดร้อน
ก็อาจจะคาดหวังแหละแต่ก็แบบก็ต้องลองทำแบบสำหรับคนที่คิดที่อยากจะทำไง
ไม่มันต้องแบบถ้าเสียเงินก้อนนี้ไปอ่ะชีวิตเราจะไม่เดือดร้อน
อืม
แต่ถ้าได้กลับมาก็คือเยี่ยมถูกไหมนี่ก็คือหลักของแบบการทำธุรกิจหรือการลงทุนอะไรเป็นเรื่องปกตินะปากเริ่มเบิร์นแล้วเธอเผ็ด
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าคนอยากทำแล้วทุ่มไปสุดตัวเลยได้ไหม
ก็มันเป็นเรื่องของความเสี่ยงนั่นก็แสดงว่าไม่ดวงมันก็มันเป็นเรื่องของความเสี่ยงมันอยู่ที่การวิเคราะห์อะอยู่ที่ประสบการณ์ยังไงใครถ้าไม่มีประสบการณ์อะไรก็ไม่ควรทุ่มอะไรเต็มร้อยควรจะลองทดลองก่อน
ดวง แต่ว่าไอ้เงินเย็นที่ว่านี้หมายถึงถ้าเราคิดจะลงมือทำอ่ะเราก็ต้องศึกษาหาความรู้อะไรไม่ใช่ว่าแบบเราทำไปเล่นๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ทุกอย่างต้องศึกษาความรู้แล้วเวลาลงอะไรอ่ะอย่าลงเต็มแม็กเขาอ่ะก็เคยลงเต็มแม็กนะ
ลงไปกับเกม
ไม่ใช่ <laughs> เสื้อผ้าไงก็แต่ก่อนเขาเคยขายเสื้อผ้ามือสอง <coughs> เสื้อผ้ามือสองอ่ะนิวอ่ะเคยรับมาได้ที่ตกตัวละสิบบาทแต่ว่ามันต้องลงทุนถึงเต็มแม็กอ่ะก็คือสองถึงสามหมื่นอ่ะเป็นเป็นล็อตของเขาอ่ะถ้าลงล็อตแบบเต็มแม็กก็คือจะได้เฉลี่ยตัวละสิบบาทแต่ถ้าเอาเราเอาแค่แบบสิบตัวร้อยตัวอย่างเงี้ยมันก็เฉลี่ยแบบตัวละ
อ๋อ อืม แพงขึ้น
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จัดเลยเต็มล็อตเลยเพราะว่าเขาคิดว่ายังไงก็ขายได้ แล้วพอซื้อมาเอาไปขายตามตลาดนัดเงี้ยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
อืม
ไม่ชอบ
ไม่
<laughs> ก็คือจังหวะที่ขายอยู่ก็คือแบบฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะเราก็แบบมีความรู้สึกแบบโอ้ย
นั่งคิด
อืมแบบมันมันไม่ใช่ความสุขเราอ่ะก็ล้มเลิกกลายเป็นว่าไอ้จังหวะนั้นอ่ะถ้าเขาอ่ะเลือกไปเอาแค่ร้อยตัวต่อให้ต้นทุนแพงอ่ะเขาก็จะไม่เสียถึงสองสามหมื่นเข้าใจไหมแบบไม่เสียเต็มแม็กอะ
อืม
ทดลองอะไรต้องทดลองจากน้อยๆก่อนดูว่าเราชอบเราถนัดไหม อย่างไอ้นี่ก็เหมือนกันที่เราทำยำอ่ะหืมถ้าเราไปแบบไปลงทุนซื้อตู้เย็นอะไรก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะก็หนัก <laughs> หนักเลยนะ
ขายเท
เพราะว่าเราต้องรู้ว่าเออตอนทำอ่ะเราชอบเราสนุกไหมแล้วรายได้มันหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันประกอบกันอ่ะ
แต่ถ้าทำแล้วมันไม่ได้อย่างใจหวังเราก็พยายามทำใจยอมรับ
อืม
แล้วก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์คราวหน้าถ้าเราจะทำอะไรอีกอย่างเงี้ย
ก็รู้ข้อเสียของมันนะเนาะ
อืมอย่าไปเสียดายเพราะว่าเสียดายแล้วก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันเสียไปแล้วหาใหม่อร่อย
เผ็ด เอ้ามีซ่อนไว้ด้วยเหรอ
อืม หมดละ
แต่สิ่งที่เธอทำอยู่มันเขาเรียกว่าการตอนนี้ก็คือการพยายามหารายได้หลายทางถูกไหม
อืมคิดคิดคิดจนนอนไม่หลับอ่ะทุกคนบางทีอ่ะ จริงนะคิดคิดคิดแต่ก็ยังไม่ได้ทำนะแต่คิดคิดว่าแบบเออเราอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยโมเชื่อว่าทุกคนอ่ะ ก็คิดเหมือนกันเนาะ คิดว่าอยากเอ้ยอยากทำอย่างเนี้ยอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยากขายอันนั้นอันนี้อยากมีรายได้เยอะๆได้หลายทาง
ถ้ามันประสบความสำเร็จมันก็ดี
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ เราก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าเราเอาเงินที่เสียได้มาใช้เราก็ยังมีรายได้ประจำอยู่แต่นิวอ่ะ แยกกับโมนะนิวไม่ได้อยากเป็นนักธุรกิจ
โมก็ไม่ได้อยากเป็นขนาดนั้น ความฝันก็ไม่ได้อยากรวยขนาดนั้นแบบ เอาพอแบบ อนาคตเราอยู่ได้
นิวมารู้ตัวเองแล้วว่านิวอ่ะจะอยู่ในตลาดหุ้นก็เคย เดินเส้นทางคนละเส้นทางกับโมนะ
อะไรคือความฝันของตี ชีวิตอะ
ความฝันเขามันเป็นทีละขั้น นิวก็อยู่ในพวกตลาดหุ้นทองคำตลาดคริปโตศึกษาทำเงินไป
อันนี้โมโคตรจะไม่รู้เรื่องทุกคน
แล้วโมอ่ะก็อยากขายของก็ขายไปแยกกันแล้วก็มาแข่งกันว่าใครจะรวยก่อนกัน
ใครจะรวยก่อนกัน ถ้ามีเวลาถ้าอยากทำอะไรก็ทำอ่ะทุกคน
อืม
อืม มันไม่ได้แบบว่าต้องทะเยอทะยานว่าเราจะต้องพยายามให้มากๆจนมันรู้สึกว่ามันกดดันโมอะโมก็ค่อยๆทำไปแบบนี้ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆเนาะถ้าเผื่อแบบใครอยากจะคิดจะขายของหรือว่าทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะถามว่ามันยากอยู่นะมันเหมือนเราทำคลิปแรกๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แบบอาจจะแบบ ยังไม่ค่อยมีคนดูยังไม่ค่อยมีคนมาซื้ออะไรเงี้ย มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้อะ อย่าท้อ อืมกินปูด้วยเหรอ
อืม
หมดแล้วทุกคนดู
อร่อยอร่อยจัดอ่ะ
อืม แต่วันนี้มะละกอไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
ก็อร่อยนะ
หรอ แซ่บมากอ่ะ แซ่บแบบลูกทุ่งอ่ะ น้ำดำๆ
เธอว่าเขากับเธอใครจะรวยก่อนกัน
เขา
เอ้ย
เพราะตีมันต้องใช้เวลา
แล้วเธอไม่ต้องใช้เวลาไง
ก็ต้องใช้เวลาแต่เขาน่าจะเป็นระยะสั้นกว่า แล้วถ้าเธอรวยอ่ะเธอก็คือรวยบุ้มบั่มขึ้นมาแล้วแล้วเธอถามจริงเธอจะให้เขาไหม
ไม่ให้หรอก
อืม
<laughs> ให้สิก็เหมือนใหม่ๆอ่ะ ใหม่ๆคบกันไงก็เป็นงั้นนะคะ เข้าใจไหม
แล้วเมื่อวานอ่ะตีเข้าไปดูใน ในไทม์ไลน์ตัวเองแรกๆเหรอ
ใช่
ยันถึงตอนไหน
ยันตั้งแต่ สร้าง Facebook ใหม่ๆย้อนกลับไปดู
ยันตั้งแต่ดูแฟนเก่าตีเหรอ
ไม่มีเขาลบ
ทำไมลบ
เดี๋ยวน้องเห็นนะน้องไม่สบายใจ
เธอเป็นคนลบเหรอเธอเคยลงเธอเคยลงรูปแฟนเก่าไหม
ใช่
เพราะว่าปกติเธอจะไม่ค่อยโพสต์ไง
เคย
เคย
หรือหรือ
รูปรูปอะไร
ไม่รู้จะถามหาเรื่องทำไมเนี่ย เขาเลื่อนไปดูแบบตอนที่เราคบกันแรกๆอ่ะตอนที่เขาเล่นดนตรีอ่ะ
อืม
มีความสุขไหม
มีความสุขกว่าตอนนี้นะ
เอ้ยทำไมอ่ะ
เขาชอบ
ทำไมตอนนี้ไม่มีความสุขอ่ะ
เขาชอบตีกว่าตอนโน้นอะกว่าตอนกว่าตอนเนี้ย
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
เขา
ตอนนี้คือไม่รักแล้ว
ก็เขาดูเหล่ดูตอนตอนตีตอนตีดูแล้วเขาก็ แล้วเขาก็ทำเป็นแบบเหมือนไม่มองแต่เขาเหล่แบบเนี้ย
เออ
เอาว่าว่าเธอดูถึงไหนแล้ว
อืม
มันเหมือนแบบ ตอนที่สมัยที่เขาอะเดินตาตามเธอไปร้องเพลงอะ
อืม แล้ว
เขารู้สึกว่าตอนนั้นเธอมีเสน่ห์มากกว่าตอนนี้
เอา ตอนนั้นมันเป็นนักดนตรีอ่ะ
เขาตีเก๊กอะตีชอบเก๊กอะ
เขาเนี่ยนะเก๊ก
เก๊ก
เขาไม่เก๊กเขาเป็นคนธรรมดา
เก๊กแล้วเธอก็ชอบส่งสายตาให้เขาแบบนี้ตอนที่เธอร้อง
เออ
เธอจะมีครั้งหนึ่งที่เธอขยิบตาให้เขา
บอกเขาอะไรเข้าตาหรือเปล่า
ทำไมเธอถึงขยิบตา
เขามีอะไรเข้าตา
เธอทำแบบเนี้ย แล้วเธอก็ทำแบบพิวอย่างเงี้ย
คือเวอร์ เวอร์ไปแล้ว
แต่พอมันมานึกถึงตอนที่แบบแรกๆกันอะ ทุกคนมันก็จะมีมันก็จะความรู้สึกแบบใหม่ๆแบบมันก็จะผุดขึ้นมาไงแล้วเราก็จะมีความรู้สึกดีแบบ
ช่วงใหม่ๆมัน
เหมือน puppy love อะมันก็จะแบบความรู้สึกนั้นมันก็จะผุดกลับมาแบบเราก็เลื่อนดูรูปอย่างเงี้ย
ช่วง Puppy Love มันเป็นช่วงที่แบบเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นไง ใช่ไหม เราไม่ได้คิดเรื่องสร้างอนาคตเราคิดเรื่องแบบใส่ใจกันไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วก็แบบโอ๊ยใหม่ๆอ่ะ
ไปนู่นไปนี่กันไปเดทกันเอ้าตอนแรกเป็นเรื่องการลงทุนตอนนี้มาเป็นเรื่อง
ใหม่ๆ จะนอนจะตื่นจะอะไรก็คิดถึงแต่การคือโฟกัสแต่เรื่องแบบใหม่ๆอ่ะ
อืม
ว่าแบบศึกษากันอะไรอย่างเงี้ย
เนี้ยแหละมันก็เป็นทุกคู่แหละใหม่ๆอ่ะ พอคบไปสักพักก็คิดเรื่องแบบเออจะวางแผนชีวิตอนาคตยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีแบบเรื่องนู่นเรื่องนี้เข้ามาที่ทำให้แบบไม่เหมือนใหม่ๆถูกไหม
อืม
มีหลายอย่างให้โฟกัสเพิ่มขึ้น
ตีไม่อยากจะโฟกัสอะไรกับเขาเลย
โฟกัสสิ
อะไร
อนาคตไงคะ
อะไร
เออเดี๋ยวมันได้ผลก็รู้เองแหละ ตอนนี้ไม่เห็นค่าหรอกทำมาเป็นพูด
แต่สีต้องแบ่งเขานะ
<laughs>
สัญญา
โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ กับช่องมีนาวนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะ ทุกคนสามารถไปอุดหนุนเสื้อผ้าโมได้ที่เพจอแมนะ นิวลงลิงก์ไว้ใต้คลิปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเจอกันนะ
แล้วทำไมต้องให้เขาเปลี่ยนคลิปด้วย
เขากินปูอยู่
พี่ปูร้อนท้องเหรอ
อืม